กล่องมวล สอง กิโลกรัม กำลังเคลื่อนที่ไปทางขวาด้วยอัตราเร็ว สี่ เมตรต่อวินาที บนพื้นราบสั่น พุ่งเข้าชนสปริงที่ติดอยู่กับใบที่สองมวล ห้า กิโลกรัม ซึ่งกำลังเคลื่อนที่ไปทางซ้ายด้วยอัตราเร็ว สอง เมตรต่อวินาที สปริงมีค่านิต หกร้อย นิวตันต่อเมตร ทำให้กล่องมวล สอง กิโลกรัมเคลื่อนที่ไปทางขวาด้วยอัตราเร็ว สาม เมตรต่อวินาที จงหาว่าขณะนั้นสปริงถูกกดให้หดเข้าไปเป็นระยะกี่เซนติเมตร เราจะมาดูวิธีการทำโจทย์ข้อนี้กันนะครับ ก่อนอื่นเลยเราจะวาดรูปก่อนและหลังการชนก่อน เพื่อง่ายในการทำโจทย์นะครับ เรามาดูวิธีทำกัน ตอนแรกนะครับ ก่อน ก่อนการชนจะเป็นตรงนี้ครับ เดี๋ยวจะวาด จะย่อสั้นๆว่าก่อนนะครับ ก่อนการชน มวล สอง กิโลกรัมเคลื่อนที่ไปทางขวาด้วยความเร็ว สี่ เมตรต่อวินาที พุ่งเข้าชนมวล ห้า กิโลกรัม ติดสปริง เคลื่อนที่ไปทางซ้ายด้วยความเร็ว สอง เมตรต่อวินาที เรามาดูหลัง หลังชนแล้วนะครับ มวลก็จะติดกันไป มวลติดกับสปริง ทั้ง สอง กิโลกรัมและ ห้า กิโลกรัม โดยมวล สอง กิโลกรัมเนี่ยเคลื่อนไปทางขวาด้วยความเร็ว สาม เมตรต่อวินาที และมวล ห้า กิโลกรัม เราไม่ทราบค่ากำหนดให้เป็น v เราจะมาดูวิธีทำโจทย์กันนะครับ ก่อนอื่นเรากำหนดให้เวกเตอร์ทางขวาเป็นบวกครับ อ่า ข้อนี้เราจะใช้สูตรอนุรักษ์โมเมนตัมนะครับ ก็คือ ซิกมา p ก่อนชน ผลรวมของโมเมนตัมทั้งหมดก่อนชน เท่ากับซิกมา p หลังชน ผลรวมของโมเมนตัมทั้งหมดหลังชนนะครับ สูตรนี้เรียกว่าสูตรอนุรักษ์โมเมนตัม เราจะใช้สูตรนี้ในการช่วยแก้นะครับ ในตอนแรก และตอนหลังเราจะใช้พลังงานช่วย ก่อนอื่นมาดูที่สูตรอนุรักษ์โมเมนตัมก่อน ก่อนชนมีอะไรบ้างครับ ก่อนชน มวล สอง กิโลกรัม มีโมเมนตัมก็คือ สอง คูณกับความเร็วก็คือ สี่ เนื่องจากเรากำหนดให้ทางขวาเป็นบวก มวล ห้า กิโลกรัม มีความเร็วไปทางซ้าย สอง แต่เนื่องจากเรากำหนดทางขวาเป็นบวก ทำให้มวล ห้า กิโลกรัมเนี่ยต้องคูณกับลบสอง เพราะทิศที่เคลื่อนไปทางซ้าย เท่ากับ หลังชนก็จะมีมวล สอง กิโลกรัมเคลื่อนที่ด้วยความเร็ว สาม เมตรต่อวินาที และมวล ห้า กิโลกรัมเคลื่อนที่ด้วยความเร็ว v เราจะหาค่า v ออกมานะครับ คิดเลขออกมาจะได้แปดลบแปดส่วนห้าเมตรต่อวินาที เครื่องหมายลบบ่งบอกว่าไปทางซ้าย เนื่องจากเรากำหนดทางขวาเป็นบวก อ่า ทีนี้เราจะมาดูว่าพลังงานจลน์ที่หายไปเนี่ยจะไปเปลี่ยนเป็นพลังงานในการอัดสปริงนะครับ เราก็จะมาหาได้ว่าระยะสปริงหดสั้นเท่าไหร่ โดยดูจากพลังงานจลน์ที่หายไป เราจะมาดูกัน ถูกใช้ในการอัดสปริง มองเป็นการเปลี่ยนรูปพลังงานนะครับ พลังงานจลน์ที่หายไปถูกใช้ในการอัดสปริง เราได้ว่า อี พี ที่อัดสปริงเนี่ยจะเท่ากับ อี เค ที่หายไป ก็ อี พี ที่อัดสปริงก็จะคือ หนึ่งส่วนสอง เค เอส กำลังสอง ส่วนพลังงานจลน์ที่หายไป ก็คือพลังงานจลน์ก่อนลบพลังงานจลน์หลัง เรามาดูกันนะครับ ตรงนี้แทนค่า K โจทย์กำหนดให้ว่า หกร้อย S square เราไม่ทราบค่าติดไว้ อี เค ก่อนก็จะมีพลังงานจลน์ของมวล สอง กิโลกรัมก็คือ หนึ่งส่วนสอง เอ็ม วี กำลังสองใช่ไหมครับ V คือ สี่ ยกกำลังสอง บวกกับของมวล ห้า กิโลกรัม มวล ห้า ความเร็ว สอง คูณกับ สอง ยกกำลังสอง นี่คือพลังงานก่อนนะครับ ลบกับพลังงานหลังก็คือตอนหลังมวล สอง กิโลกรัมมีความเร็ว สาม สาม ยกกำลังสอง บวกกับ หนึ่งส่วนสอง คูณกับมวล ห้า กิโลกรัม ตอนหลังมวล ห้า กิโลกรัมมีความเร็ว แปดส่วนห้า ทั้งหมดยกกำลังสอง เราจะแก้สมการหาค่า S ออกมาได้นะครับ ตรงนี้จะให้เวลาแก้ประมาณหนึ่งนาที เดี๋ยวเรามาแก้พร้อมกันเลยก็ได้ครับ สังเกตว่า ในสมการก่อนหน้านะครับ เราจะเห็น หนึ่งส่วนสอง หนึ่งส่วนสอง ตลอดทั้งสมการใช่ไหมครับ เราสามารถตัดหนึ่งส่วนสองออกทั้งสมการได้ จะเหลือเป็น หกร้อย s square เท่ากับ สองคูณสี่กำลังสอง บวก ห้าคูณสองกำลังสอง ลบ สองคูณสามกำลังสอง บวก ห้า คูณแปดส่วนห้ากำลังสอง จะได้ว่า สองคูณสี่กำลังสองก็คือ สิบหกเป็นสามสิบสอง บวกห้าสี่ยี่สิบ ลบกับ สองคูณเก้าสิบแปด ลบกับ ห้าคูณ หกสิบสี่ส่วนยี่สิบห้า หนึ่งแปดห้า เป็นสามสิบสี่ลบกับ หกสิบสี่ส่วนห้า ครับ s square แล้วหารหกร้อย หกสิบสี่หารห้า เราจะคิดเลขออกมานะครับ สักครู่ หกสิบสี่หารห้า จะอยู่ที่ สิบสองจุดแปด ครับ ลบสามสิบสี่จะได้ ยี่สิบเอ็ดจุดสอง ข้างบน ข้างล่างจะเป็นหารหกร้อย เท่ากับ s square เราจะหาค่า s ออกมาได้ ค่า s จะเท่ากับ ยี่สิบเอ็ดจุดสอง หารหกร้อย square root นะครับ เดี๋ยวจะให้เวลาคิดเลขตรงนี้ประมาณ สามสิบ วินาทีครับ จะได้ค่าออกมาคือ ศูนย์จุดหนึ่งแปดเจ็ด โจทย์ถามเป็นเซนติเมตร เราคิดออกมาได้เป็นเมตรนะครับ ก็คือ ศูนย์จุดหนึ่งแปดเจ็ด เมตร ตอบเป็น สิบแปดจุดเจ็ด เซนติเมตร ตรงนี้หน่วยเป็นเมตร ต้องแปลให้เป็นเซนติเมตรด้วยการ คูณ สิบยกกำลังสามนะครับ ก็จะเป็นคำตอบของข้อนี้ครับ เดี๋ยวเรามาทบทวนวิธีการทำโจทย์ข้อนี้อีกรอบหนึ่งนะครับ ก่อนอื่นเลยมาดูโจทย์อีกรอบ กล่องมวล สอง กิโลกรัมกำลังเคลื่อนที่ไปทางขวาด้วยอัตราเร็ว สี่ เมตรต่อวินาที บนพื้นราบลื่น พุ่งเข้าชนสปริงที่ติดอยู่กับใบที่สอง มวล ห้า กิโลกรัม ซึ่งกำลังเคลื่อนที่ไปทางซ้ายด้วยอัตราเร็ว สอง เมตรต่อวินาที สปริงมีค่านิตหกร้อย นิวตันต่อเมตร ทำให้กล่องมวล สอง กิโลกรัม เคลื่อนที่ไปทางขวาด้วยอัตราเร็ว สาม เมตรต่อวินาที จงหาว่าขณะนั้นสปริงถูกกดให้หดเข้าไปเป็นระยะกี่เซนติเมตร เราจะมาดูวิธีการทำโจทย์ข้อนี้อีกรอบนึงนะครับ เป็นการทบทวน วิธีทำก่อนอื่นเราก็วาดภาพทั้งก่อนและหลังออกมาก่อน พอเราวาดได้แล้วเราต้องมารู้ว่าเราใช้สูตรอะไร ข้อนี้จะใช้เรื่องอนุรักษ์โมเมนตัมในการช่วย สูตรนี้นะครับ สูตรนี้เลยจำไปเลย จำนะครับ โอเค หลังจากนั้นเราก็มาดู ว่าก่อนชนมีโมเมนตัมอะไรบ้าง หลังชนมีโมเมนตัมอะไร เราก็จะใช้โมเมนตัมก่อนชนก็คือมวล สอง กิโลกรัมวิ่งด้วยความเร็ว สี่ เมตรต่อวินาที บวกกับ มวล ห้า กิโลกรัมวิ่งด้วยความเร็ว สอง เมตรต่อวินาที แต่เนื่องจากเรากำหนดทิศขวาเป็นบวก มวล ห้า กิโลกรัมวิ่งไปทางซ้าย เราจึงให้เป็นลบสองนะครับ เท่ากับ สอง วิ่งด้วยความเร็ว สาม เมตรต่อวินาที บวกกับ ห้า วิ่งด้วยความเร็วเราไม่ทราบค่าให้เป็น v เราจะแก้สมการหาค่า v ได้เท่ากับลบแปดส่วนห้า เนื่องจากเรากำหนด v เป็นทางขวา แต่เนื่องจากได้ออกมาก็เป็นค่าลบ แปลว่า v จริงๆแล้วจะไปทางซ้ายนะครับ หลังจากเรารู้ว่า v ไปทางซ้าย แปดส่วนห้า เมตรต่อวินาทีแล้ว เราสามารถ รู้ได้ว่าพลังงานจลน์ที่หายไปเนี่ย จะถูกใช้ในการอัดสปริง เราจึงเอาพลังงานสปริง จะเท่ากับพลังงานจลน์ที่หายไปได้ ก็คือพลังงานก่อน ลบพลังงานหลัง แล้วเราก็ใส่พลังงานก่อนไปหนึ่งส่วนสอง เค s ใส่พลังงานสปริงไปหนึ่งส่วนสอง เค s กำลังสองโจทย์กำหนด K มาให้คือหกร้อยใส่เข้าไป S เราต้องการหาติดค่าไว้ พลังงานหลัง พลังงานก่อนลบพลังงานหลัง พลังงานก่อนก็จะเป็น พลังงานจลน์ก่อนชนทั้งหมด ก็คือหนึ่งส่วนสอง เอ็ม วี กำลังสองทั้งหมด ก็คือของแต่ละมวลแต่ละก้อนและความเร็วของมวลแต่ละก้อน ลบกับพลังงานหลังก็คือ ของหนึ่งส่วนสอง เอ็ม วี กำลังสองของมวลทั้งหมดหลังชน ก็คือมวลและความเร็วของแต่ละก้อน เอามาลบกัน เราจะ ลบได้เป็น หกร้อย x กำลังสองเท่ากับสองคูณสี่ยกกำลังสองบวกห้ายกกำลังสองลบกับ ทั้งหมดคือสองคูณสามยกกำลังสองบวกห้าคูณแปดส่วนห้ายกกำลังสอง เมื่อเราแก้สมการหาค่า s ออกมา เราจะได้ค่า s คือ ศูนย์จุดหนึ่งแปดเจ็ด เมตร แต่เนื่องจากโจทย์ถามเป็นเซนติเมตร เราจึงต้องตอบว่า สิบแปดจุดเจ็ด เซนติเมตร คือคำตอบของข้อนี้ครับ